สวัสดีครับ พบกับเดินเอียงออนทัวร์ Channel นะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะพาไปทำผัดเผ็ดกบกันนะครับ เป็นเมนูไม่ยากนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูส่วนประกอบที่สำคัญกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีใบมะกรูดครับ กะเพราครับ แล้วก็พริกใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบนะครับ มากน้อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือขาดไม่ได้เลยเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวใจสำคัญเลยครับ กบสับละเอียดครับ คราวนี้เราก็ได้กบนามานะครับ เราก็มาสับพอละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปรวนแห้งๆกันครับ อย่างแรกนะครับ เราก็นำกบที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ที่สับละเอียดไว้ก็มารวนนะครับ กับกระทะนะครับ อันนี้มันเราไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปนะครับ เราก็เปิดไฟร้อนๆแล้วก็รวนได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีน้ำออกมานะครับ แต่ตัวนี้เราก็จะรวนให้มันแห้งเลย ก็รวนพอสุกนะครับ อันนี้ข้อดีของมันคือมันจะช่วยดับคาวได้นะครับ คือถ้าเวลาเราไปผัดเผ็ดสดๆนะครับ มันจะ มันจะกลิ่นคาวหน่อย หลังจากนั้นนะครับก็เทน้ำมันลงไปครับ เพื่อจะมาผัดพริกแกงนะครับ อันนี้เราก็ใส่พริกแกงไปพอประมาณครับ ดูให้แล้วให้เหมาะสมกับกบอะครับ ถ้าใส่น้อยเกินไปรสชาติมันก็จะไม่ถึงเครื่องแกงครับ ใส่มากเกินไปก็จะเลี่ยนเอาเปล่าๆ อันนี้เราก็ดูใส่พอประมาณนะครับ กับจำนวนกบ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันหอมเลยครับ ผัดจนแบบมันแตกหอมเลยนะครับ กับน้ำมัน อันนี้เราก็จะไม่ใส่น้ำมันเยอะครับ คือต้องการให้มันจะแห้งๆหน่อยผัดไปนานๆหน่อยนะครับ ผัดให้แตกเลยครับ ให้หอมเลยครับพอหลังจากเราผัดไปได้สักพักนะครับ เราก็เทกบที่เรารวนไว้นะครับ ตอนแรกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ผัดพริกแกงครับกับตัวกบเองให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีนะครับ ครั้งนี้เราลืมขาตั้งกล้องครับ จะสั่นๆหน่อย ผัดไปสักพักนะครับ กลิ่นความหอมเริ่มมาแล้ว จะสังเกตได้ว่าตัวกบกับพริกแกงแล้วจะแบบแห้งๆนะครับอันนี้ ผัดไปเรื่อยๆครับ ดูจากส่วนผสมสองอย่างเริ่มจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับ นี่กบก็ไม่เยอะนะครับ กบประมาณครึ่งโลได้ครับ พริกแกงจะประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาปรุงรสครับ ด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครับ ไม่ว่า จะเป็นผงชูรสหรือรสดีนะครับ แต่ถ้าชอบหวานหน่อยก็ตัดน้ำตาลไปสักปลายช้อนนะครับ มันจะทำให้รสกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะชิมได้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ขาดเหลือยังไงเราก็เติมเอาตามที่ใจชอบเลยครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับ ผัดแห้งๆครับ ตอนนี้เราก็เติมไปได้อีกนะครับ ถ้ามันไม่เค็ม หรือต้องการรสชาติที่มัน ยังไงก็ใส่เครื่องปรุงเพิ่มได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับ คือใส่กะเพราลงไปนะครับ ใส่มากๆหน่อยก็หอมหน่อยนะครับ ผัดตัวกะเพรากับ ตัว กบให้เข้ากันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ เมนูผัดเผ็ดกบที่หอมอร่อยนะครับ หน้าตาเป็นไงครับ น่ารับประทานมาก ก็เรียบร้อยนะครับ ผัดเสร็จแล้วนะครับ กบครึ่งกิโลนะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งจานนะครับ พูนๆนะครับ เห็นไหมครับ ผัดเผ็ด กบแห้งๆนะครับ น่าทานมาก กลิ่นนี่กระจายไปหลายบ้านเลยครับ ได้ยินแอบได้ยินว่า <laughs> มีการจามด้วยครับ ห้องข้างๆ อันนี้เราก็ตักไป อ่า เส้นข้างบ้านนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่งครับ และนี่ก็คือกบผัดเผ็ดนะครับ น่ารับประทานมากนะครับ เป็นเมนูกบผัดเผ็ดแห้งๆนะครับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆนะครับ สำหรับกับแกล้มก็ดีนะครับ หรือกินเป็นกับข้าวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปของทางช่องเดินเอียงออนทัวร์ Channel นะครับ ครั้งหน้าเราจะมีเมนูเด็ดๆอะไรนั้น ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ